สวัสดีครับ สวัสดีครับมาอีกแล้วนะครับ
ห้าโลเจ็ดจ้ะ
ตามนัดนะครับ ตามนัดใครตามนัดพวกเราเพราะว่าโทรตามทุกวัน เพราะว่าทุเรียนภูเขาไฟนะครับ เข้ามาไม่ทันเลยนะครับ สุกไม่ทันไม่สุกไม่ปล่อยนะครับ ก็เรียกได้ว่าออเดอร์ปังมากแม่ ปังมากแม่ อะไรนะ ปังไม่ไหวแล้วแม่ใช่ไหมฮะ <laughs> มาอีกแล้วครับท่านวันนี้บุกมากินถึงที่ไม่งั้นไม่ได้หม่ำครับ เพราะอะไรลูกค้าประจำเขาออเดอร์ไปถึงข้ามปีไปแล้วนะฮะ
พรุ่งนี้มีทุเรียน
นี
ราคาน่ารักมาขายนะ
่ ลูกนี้เท่าไหร่ครับ ลูกนี้
ก็ร้อยสี่สิบไง
ลูกนี้สามโลกว่า
ต่อไปนะเจ้าขายราคาเท่าก็ได้นะ อยู่
อันนี้ก็ลูกค้าประจำทั้งนั้นเลยนะฮะ
มาตอนพรุ่งนี้เจ้าได้ขายมาเลย
แต่คือ
ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบ แต่ว่าเดี๋ยวจะทักให้
ภูนั้นเหลืองทองมากนะ เฮ้ย ภูนั้นสั่งให้สั่งให้ทำใช่ไหม
ไม่อะพี่
พี่เขาขาซื้อไง
น้องงดค่ะ
เขามี
สิบห้าบาทคุณเอ็น
อ๋อ
ฮะ
มันสวยมาก
เออดีแล้ว
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ลูกค้าสั่งแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มีชื่อ
ทั้งหมดนี้ของลูกค้ามีเจ้าของหมดแล้ว
โอ้
ของลูกค้ามีเจ้าของหมดแล้วค่ะ
มีเจ้าของหมดแล้ว นะครับ
เดี๋ยวเพิ่งแกะอมหมดนะทุกแก๊ปเนี้ยเขามีมาที่มีมอเตอร์ไซค์วิ่งวิ่งไป
ทำไมคุณจุ๊บสวยขึ้นวะ
คนขายทุเรียนก็สีจะทองทองเหมือนกับ
เออเสื้อสีเสื้อสีแดงด้วยล่ะ
เหมือนกับทุเรียนเนื้อทุเรียนไปแล้วนะฮะ ลูกนี้เกือบสี่โลนะครับ แต่ภูใหญ่มากนะ ภูใหญ่มากหนึ่งสองสามประมาณสี่ภูนะฮะ
เปิดอ้าวมีมีมีหกภูด้วย
หกภู
มีทุเรียนหกภูค่ะประมูลมาคุณแอนประมูลเร็ว
โอ้ หก
จองแล้วน่ะหนูจองแล้วมา
หกภูนี่เป็นทุเรียนที่ที่ที่ไม่ใช่หากันง่ายๆส่วนหนึ่งจะมีอยู่ไม่กี่ลูกนะหกภู
ๆมีสองลูกค่ะส่วนนี้
หกภูส่วนหนึ่งจะมีอยู่เวลาเขาประมูลเขาประมูลเป็นแสนมีปัญญากินแน่นอนครับสำหรับทุเรียนแค่ลูกละแสนนี่ผมมีปัญญากินแต่วันนี้ผมไม่มีปัญญาซื้อแต่ปัญญากินมีแน่นอนอยู่แล้วนะฮะอันนี้ทุเรียนหกภูเรามาดูกันนะส่วนหนึ่งจะมีอยู่แค่ไม่กี่ลูกแค่นั้นถ้าเจอหกภูนี่ราคาไม่ธรรมดานะครับหนึ่งสองสามนะครับ
คุณแอนชิมก่อนไหม
สี่ห้าหกอันนี้ทุเรียนหกภูนะครับ
มาร์ทปังมากแม่
ทุเรียนหกภูปังไม่ไหวแล้วแม่เอาเทียบหน้าให้ดูหน่อยฮะโอ้โหใหญ่มากใหญ่มากสวยมาก
โอ้ใหญ่
อ่ะถ่ายรูปเลยค่ะ
นะครับ สวยมากครับปังไม่ไหวแล้วแม่
โอ้ชิบหายพ่อไม่ได้พี่น้อง
อุ๊ย อันนี้คุณแอนจะหม่ำเลยเหรอฮะ
ใช่จะลองหม่ำเลย
เอาลองหม่ำดูดิ แบบว่าแบบว่าคล้ายๆลงแดงเลยนะครับ
อันไหนที่
ดูมือไม้สั่นมากตอนนี้
แค่นี้กันก็ได้ กินค่ะลองชิมพี่ต้นจะได้บอกเขาอันนี้ภูเขาไฟนะ
ลง YouTube ไหมครับพรีเซนเตอร์
ไม่
ไม่ลง YouTube นะ แต่เป็นพรีเซนเตอร์
เอาละ
ภูเขาไฟโอ้ยคุณแอนเธอมือไม้สั่นเลยแหละ เพราะว่าเป็นยังไงบ้าง
มากฟัง
อืมอร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อย
ไม่น่าเชื่ออีกแล้วใช่ไหม
แต่ว่าเออมันกรอบใช่ไหม
มันห่าม
อันไหน
มันห่ามมันกรอบอืม
ใช่ มันเพิ่งมามันสุกคาปิงนะเนี่ย
อืม
ทุเรียนมันต้องสองสามวันก่อนตอนคืนมันจะรสชาติมันจะหวานขึ้นอีก
อืม แต่อันนี้เพิ่งมาเราแต่อันนี้เพิ่งมาเราหม่ำเลยนะครับ
มันมันยังไม่หวานมาก
ใช่
เราหม่ำเลยนะครับ พอหม่ำเลยก็
จะออกครีม
ก็จะออก มันมัน
ก็ถ้าแอนก็ต้องเอาไปเอาไปทิ้งไว้ก่อน
ใช่
เออ
สามกิโลกว่านะ ไม่ใช่ว่าคือเขาภูใหญ่มาก
ยังไม่สุกค่ะ
ปังไม่ไหวแล้วครับแม่ อันนี้เป็นแม่ค้าฝาพูดนะฮะ อืม หวาน กรอบ มัน
แต่ว่าแป๊บเดียวก็กินได้นะ
หามหาม ใครชอบหามหามก็จะกินแบบหามหามนะคะ มือไม่ล้างกินเลยอะไรกันเนี่ยนะครับ
กินถึงเม็ดมันเลยเหรอ นี่พันไว้อย่างนี้นะแป๊บเดียวก็กิน
เม็ดมันก็กินได้ใช่ไหม
ถ้าอยากให้มันนิ่มมากก็ อ๋อ
อันนี้คือชิมเฉยๆนะ ถ้าเราไปบ่มไว้ที่บ้านต่ออีกสักคืนหนึ่งมันจะมันจะนิ่มแล้วมันจะออก มันจะนิ่มหอมหวาน แต่อันนี้คือรสชาติหำๆซึ่ง ไม่ใช่โอกาสไหนที่เราเปิดปอกมาแล้วจะได้กินรสชาติประมาณนี้มันมันมันไม่ได้เสมอไปนะ เพราะว่าทุกวินาทีเนี่ย ทุเรียนมันจะสุกตลอดทุกวินาทีนะฮะ อืมได้ยินเสียงไหมครับ กรอบมากครับ
ใช่ซื้อน้ำมีแล้วมาขายแล้ว
ขอน้ำหน่อยครับ
เออซื้อหมดแล้ว
น้ำเย็น
เออ เริ่มไม่เริ่มเอามาขายแล้วพี่ต้นลูกค้ามาเลยเยอะ
เอาตู้แช่มาโหลดเอาเบียร์มานำ สัญลักษณ์ของทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ออกมาจากสวนจะเป็น ลักษณะนี้เลย
แต่ว่าอันนี้นิ่มแล้วนะ
อันนี้เกรดพรีเมียมนะฮะ
นิ่มแล้ว
ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยจองหมดแล้วนะครับผม
เอออันนี้ก็นิ่มอยู่ นี่สุดเลย
ไม่ไม่ไม่ของหนุ่ม
อื ม ดูดิฮะภูนี้ ลูกนี้ใหญ่มาก เนี่ยซื้อกินเถอะมันคุ้มเนี่ยพันกว่าบาทเองลูกนี้ ถ้าใครอยากกินเพราะว่าทุเรียนมันมีหน้าเดียวนะ หน้าทุเรียนไม่ใช่หน้ารถหุ่นนะครับ ขออนุญาตนะครับ อยู่ในดงทุเรียนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในดงทุเรียน อืมใหญ่มากเลยอ่ะ อืมใหญ่กว่าหน้าต้นอีก ใหญ่กว่าหน้าต้นเป็นสองเท่าเลย
เดี๋ยวว่านะประมาณสองทุ่มก็นิ่งเยอะ ก็ทำมาอย่างนี้ ได้แล้วก็แพ็คแพ็คเลยเดี๋ยว
อร่อย
แล้วก็เอาถุง
มีความสุขมากครับ
ไปจานให้
ความสุขที่หาได้ไม่ยาก
ขายแบบแกะ
กินส้มตำก็อร่อยไปอีกแบบ กินทุเรียนก็อร่อยไปอีกแบบ
คุณยายบ่นอยากกินมาหลายวันแล้วบอกว่าโอ้โทรไปหาพี่ครับ
นี่หมดไหมนี่ดูสิ โอ้แต่อันนี้นิ่ม
เอาหนึ่งลูกสองกิโลกว่า เอาสุกๆ
ไม่มีหรอกค่ะอยู่ร้านนี้ก็ขายแต่
<laughs> ไม่มีสุกๆ หืม
พรุ่งนี้เคอรี่เปิดใช่ไหมหนุ่ม
เปิดทุกวันจ้า
เป็นไงครับหล่อไหมครับ
หนุ่มจะไปส่งลูกค้าใช่ไหม
คนปอกทุเรียนหล่อไหมครับ
หนุ่มจะไปส่งลูกค้าใช่ไหม
สาวสาวๆกรี๊ดสาวสาวๆกรี๊ด
เออใช่จะเอาไปส่งแต่หนูยังไม่ส่งวันนี้เด้หนูหนูไปนอนรอก่อนแล้วค่อยส่งให้เขาไม่งั้นเดี๋ยวเขาไปนอนรอนานเดี๋ยวเขาจะ
โทษนะครับ เปลือกมันเข้าไปในปาก
ส่งไปบ้านไผ่เอง
อยากปอกทุเรียนโชว์จัง
เอาละพี่ต้น
บอยานมือขาด มีมันเข่าหัก
ไปตักกันไม่ถูก
ว้าแต่ว่า ฟินมากอ่ะ
สวยมาก
เหลือง
ใช่ถ้าได้กินแล้วจะฟิน เอามาใส่อีกกล่องหนึ่งหลงเอาเอาไปเดี๋ยวจะช่วยให้เดี๋ยวพอตอนเย็นนางจะได้กินเลย
ให้แม่ แม่กินพอแล้วเนี่ย
อุ๊ยอันนี้ก็พอดีเลยคุณแอนสวัสดีค่ะ ภูเขาไฟ
อื้อหือร้านนี้ทำไมลูกค้ามีแต่สวยๆเนาะ
ภูเขาไฟยังไม่สุก
ดูดิเดี๋ยวขออนุญาตนะ
พรุ่งนี้
ผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับ ขออนุญาตนะครับ
คุณเป็นยูทูบเบอร์
แม่ครับ
ขออนุญาตถ่ายทำลูกค้าร้านนี้มีแต่สวยๆ เห็นไหมครับ
เลือกไว้เลือกไว้แล้วฝากไว้
กินตอนนี้ได้ไหมอ่ะ
น่ารักมากเลยนะ
ตอนนี้นะคะ
มองผ่านแมสยังรู้ว่าน่ารักขนาดไหนนะฮะ
ได้ค่ะ เลือกพรุ่งนี้ ได้ค่ะเดี๋ยวหนูให้เลือกเดี๋ยวไปหามาให้
ภูเขาไฟไม่ว่างแน่ๆครับไม่ไม่ค่อยมีที่เหลือนะครับ
ถ้าภูเขาไฟสุกขายหมดวันละสามพัน
ทุเรียนภูเขาไฟมันไม่มีเหลือหรอกครับตอนนี้เพราะว่า ความอร่อยมันแตกต่าง
ทำไมอ่ะ
แล้วก็มันจะมีแร่ธาตุจากดินภูเขาไฟนั่นคือย้อนกลับไปเมื่อหลาย หลาย เป็นร้อยร้อยปีอะที่ตรงนั้นนะมันจะเป็นดินแดงนะครับคือเป็นดินที่ระเบิดจากภูเขาไฟจริงๆซึ่งมันอยู่ในเขตที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ มันจึงเป็นที่มาที่ไปของคำว่าภูเขาไฟนั่นเองเขาก็คือหมอนทองนั่นแหละแต่เขาเป็นหมอนทองที่ปลูกบนดินที่ระเบิดมาจากภูเขาไฟมันจะเป็นดินดินแดงๆที่มี วิตามินแร่ธาตุอะไรของเขานะครับ นี่ดูลูกนี้ โอ้โหปังไม่ไหวแล้วแม่ปังไม่ไหวแล้วแม
พี่อัน่นี้สุกทั้งลูกเลยนะ ได้ได้เอาสุกทั้งลูกเลยเล็กเกินไปไหม
ตัวนี้ก็คือว่าตัวนี้จะเป็นทุเรียนจากเมืองจันทบุรี
วันนี้อยากกินสุก
นะครับเมืองจันทร์
หมายถึงว่าไม่เล็กเกินไปเนาะ
อันนี้ทุเรียนจันทร์วันนี้เฮียต้นก็น่าจะได้กินทุเรียนภูเขาไฟแค่หนึ่งพลูแค่นั้น
ถ้าภูเขาไฟสุกนะขายหมดวันละสามตันให้ทันอยู่
หลังจากนั้นถ้าอยากกินตอนนี้ก็น่าจะเป็นจากจันทบุรีแล้วแหละ นะครับแต่ก็เกรดพรีเมียมเหมือนกัน
พี่มุกกินป่ะเลือกไว้ป่ะ ภูเขาไฟ ภูเขาไฟ โลเท่าเดิมป่ะเจ๊ ร้อยแปดสิบค่ะ พี่ใช่ ถ้าไม่ได้
โอ้ยดูภูนี้ดิครับ
ภูเขาไฟสองร้อยค่ะพี่
ภูนี้ถ้าตาตีแบบนี้ถ้าตาตีแบบนี้คือสุก
เอาเอาลูกนี่เหรอคะหนูไป
สุกหวานพร้อมหม่ำเลยนะตาตีแบบนี้นะครับ
ไม่มีวันนี้เลยค่ะนอกจากพรุ่งนี้กับวันมะรืนค่ะ ได้ค่ะพี่พี่โทรมาก็ได้นี่
โหลูกค้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ
พี่โทรมาเลยว่าสุกสุกไหมเก็บไว้ให้พี่หน่อย
เฉพาะภูเขาไฟนะครับ ขายดีมากนะครับมีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนั่นเอง
เอาเก็บไว้แบบไหน ที่มันแข็ง
แพ็คเลยแล้ว
ไม่ใส่ใส่ตู้เย็นเหรอ
ไม่ไม่ใส่
เหรอ
แต่ก็มันวันต่อมามันก็สุกกินได้นะ
นั่นแหละนี่ไงพันไว้ให้ลูกค้าเนี่ย
เออเพราะว่าบางเจ้าที่เอา
แต่อันนี้ก็คือว่าลูกค้าออเดอร์ไว้หมดแล้วนะฮะ
ไม่ค่ะเราไม่ได้ใส่ยา
อันนี้เตรียมส่งอย่างเดียวนะครับเนี่ย
ใช่บู
ไม่มีทางได้หม่ำแน่นอนนะครับ
พี่ที่บอกใช่ไหม
บางคนออเดอร์มาทางโทรศัพท์ก็ไม่ได้ทานจะต้องมาที่ร้านเอง มาที่ร้านก็ ก็จะได้ทานบ้างนะครับต้องบุกมาที่ร้านกันเลยมันถึงจะได้ทันใจนะครับ
เราเลือกไว้ก็ได้แล้วเราก็มากิน เลือกไว้เลยจองไว้บางคนเขาจองไว้เต็มตะกร้าเลย
ไม้อยู่ไหนไม้เคาะเราไม่ได้
ใช้อยู่สองคน
เออ
แปด
หายแล้วหายอีก
เลือกเอาเลยใช่ไหมครับจะกินลูกไหน
นึงนะเดี๋ยวพี่หา หาไม้เคาะ
เวลานี่ไล่สดจะได้แต่กินให้ลูกค้าเบิ่งเวลาไล่สด
ชอบชอบภูเล็กภูใหญ่ครับ
ลูกค้าดู
เวลาหม่ำชอบภูเล็กภูใหญ่ครับ ภูใหญ่หมายถึงใหญ่ๆแล้วกัด ผมก็ชอบภูใหญ่
ก็แต่แต่แต่
แต่ว่าภูเล็กเวลากินมันก็แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าภูใหญ่คือเม็ดมันจะเล็กข้างใน
เลือกไว้อีกสองทุเรียนยังไม่หมด
แต่ถ้าส่วนใหญ่ที่เราเจอภูเล็กๆมันจะเม็ดใหญ่ๆมันเป็นบางสายพันธุ์เนาะ
พี่อันนี้ที่บอกเลยว่า
แต่ถ้าเป็นเกรดพรีเมียมส่วนใหญ่มันเม็ดมันจะเล็ก แล้วเนื้อมันจะใหญ่แล้วกินแล้วมันจะสะใจ
นี่แหละสุกแล้วหน่อย
อร่อยนะหอม
วันนั้นมัน
โอเคนะครับเลือกได้เลยจะเอาลูกไหนนะครับ
ใหญ่ไปไหม
นี่จันทบุรี
ใหญ่ไปไหมเนี่ยอันนี้ห้าภูเต็ม
แม่ เอาลูกข้อไหน
ห้าภูเต็มครับลูกนี้
สวยๆเต็มห้าภูเลย นั่นแหละเต็มเต็ม
นี่แหละครับเราต้องดูลูกเต็มๆเวลาปาดออกมาเนี่ย
ถ้าแบบนี้ปกติขายอยู่สองห้านะคะลดให้ลูกค้าพิเศษสองศูนย์
มันจะทิ้ง
เนี่ยลูกนี้สวย
โอเคเอาลูกนั้นแหละ
อันนี้เป็นคนที่เลือกเป็นนะคะ เลือกห้าภูใหญ่จะไม่แบบ
ได้ค่ะ ปิงใหญ่ดี
เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะห้าภูใหญ่เวลาเราไปดูอ่ะ
ไม่ไปดูได้เลยถ้าถ้าถ้าพรีเมียมแบบนี้เนี่ยเขาขายถ้าไม่ต่ำกว่าสองห้าเนี่ย
คือเราจะต้องสังเกตดูว่าภูมันจะใหญ่ รอนมันจะใหญ่ยาว
ต้องเอาลูกที่ตั้งแต่ตรงเนี้ย
เนี่ยนะครับ
นี่ไปไปดูเอกลักษณ์
ค่อยสวย
นี่แหละคือการเลือกทุเรียนที่เก่งมากเลยนะครับ
ค่ะถ้าป้ายถ้าถ้าเป็นลูกแบบนี้เขาขายอยู่สองห้าแต่นี่ลูกค้าประจำ
มันสวยห้าภูใหญ่เรา ถ้าเรามาเลือกที่ร้านมันสามารถจะเลือกได้เลย
ห้าหกเขียนชื่อไว้
เนี่ย
พี่เหมียวเขียนชื่อไว้งงอ่ะให้กินก่อน
พี่เมียวเขียนชื่อไว้
ผมก็จะกินเหมือนกันนะ แต่ว่าผมคงไม่ได้กินภูเขาไฟวันนี้เพราะไม่มีแล้วจริงๆ หมดเกลี้ยงเลย ผมก็จะได้กินของจันทะ
เหนียวเหนียวมากเลย
จันทะ จันทบุรี
ถ้าสุกแล้วมันจะเป็นแห้งๆแบบนี้แหละพี่
จันทบุรีสำหรับกินวันนี้คาบนี้ตอนนี้นะ
ตอนนี้จันหมดแล้วจ้า หมดการขายแล้วค่ะ
อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้จันค่ะ
หมดแล้วเหมือนกัน
หมดแล้วค่ะลูกค้าจองไว้หมดแล้วค่ะ
จองไว้หมดแล้วนะครับ เฮียต้นอดกินแล้วจริงๆนะครับ เฮียต้นอดกินแล้ว
นี่เวลาพูดจะเอาทุเรียนมาเอาทุเรียนมาแจกแล้วเรียอะไรลูกค้าอยากได้แบบไหนพี่
เฮียต้นต้องหยุดถ่ายก่อนตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว อดกินแล้วจริงๆ เดี๋ยวจะยืนวนไปวนมาอยู่เดี๋ยวก็จะได้กินนะ เพราะว่าตอนนี้คือคนจองไว้หมดแล้วจริงๆ แต่ว่าเดี๋ยว
อยากเวลาลูกค้ามาแล้วอุตส่าห์นั่งรถมา
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้หม่ำไหมนะครับ
หมดแล้วค่ะหนูไม่อยากอยากได้เงินหนูไม่อยากพูดคำนั้น
นี่มีอะไรได้กินลูกสุดท้าย
มันหมดจริงๆไม่มีใครไม่อยากขายนะพี่อยากได้ตังค์เนาะ
หมดแล้ว
เก็บไว้ให้